ไจไทยยวิัถ้ารู้ว่าปากการังเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดเนี้ยไม่ลงไปดีกว่าถ้ามีเครื่องมือที่บอกถึงระบบนิเวศใต้ทะเลก็คงจะดีเนาะ ที่ช่วยให้เราติดตามการเปลี่ยนแปลงใต้ท้องทะเลได้อย่างใกล้ชิดแล้วล่ะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการใช้ทรัพยากรของมนุษย์ส่งผลกระทบไปถึงโลกใต้ทะเลเลยนะครับทาให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะการเกิดปะกการังฟอกขาวแต่การติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมใต้ทะเลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยว่าไลลัด จึงได้พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับเก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงใต้ทะเลครับโดยงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือนิกเทคด้วยลหละครับงานวิจัยลักษณะษาของนิเวศวิทยาเนี่ยก็แนวโน้มก็คือว่ามีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาช่วยในการเก็บข้อมูลมีการใช้ระบบไอทีเข้ามาในการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งก็นำไปสู่การพยากรณ์ ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาเนี่ยได้ดีขึ้นในส่วนของ n e ็กเทคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่จะสร้างเครื่องมือเครื่องตรวจวัดแล้วก็เรื่องของระบบที่จะส่งข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลรวบรวมข้อมูลนักวิจัยเขาจะต้องเก็บข้อมูลทางกายภาพของทะเลโดยดำลงไปติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์และกล้องวงจรปิดใต้น้ำที่ระดับความลึกตั้งแต่10เมตรลงไปนะครับเพื่อเก็บข้อมูลอุณหภูมิ ค่าความนำไฟฟ้าความเข้มของแสงและการเคลื่อนที่ของมวลน,น้ําครับแล้วก็นําข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนบริหารจัดการหรืออนุรักษ์ทรัพยากรใต้ทะเลอย่างมีประสิทธิภาพครับข้อมูลตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบสไลน์ที่จะบอกเราจริงๆได้ว่าปะการังของเราเนี่ยมันฟอกขาวด้วยปัจจัยไหนนอกเหนือในเรื่องของปะการังแล้ว เรื่องของการท่องเที่ยวอันนี้อันนี้มีเห็นผลชัดเพราะว่าเรามอนิเตอร์จํานวนนักท่องเที่ยวคือเรือที่เข้ามาที่หาดได้นะครับเรารู้ว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่เนี่ยเยอะมากน้อยเท่าไหร่มาในช่วงเดือนไหนไม่เดือนไหนนะครับอันนี้เราก็สามารถสร้างโมเดลเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับน่าทึ่งจริงๆเลยนะครับกับการนําเทคนโนโลยีสารสนเทศมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ระบบนิเวศใต้ทะเลไทยหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปได้ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เลยนะครับ สวทชกระสวงวิทย์คิดคน้นเพื่อคนไทย